คนเล่นเหลือ 5,900 กว่าคนนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ เกมนี้จะกลายเป็นเกม AFK ไปในโดยปริยายแล้วนั่นเองนะ แต่คือผมนั้นไม่ได้เลิกเล่นแต่อย่างใดนะครับ ก็แค่ว่ามันไม่มีอะไรให้เล่นนั่นเองเนาะใน map นี้ แต่ว่าใช่ครับที่มาทำคลิปนี้ในวันนี้ครับ ก็คือจะมีการอัปเดตภายในสัปดาห์นี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ YADAGamecenter บริการเกมมือถือทุกเกม ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ยังไงก็ต้อง YADAGamecenter Crystal Shop บริการเติม Robux ราคาถูก rate ดี ไม่แพง บริการสินค้า map ต่างๆ มากมาย ต้อง Crystal Shop เท่านั้น สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มใน map Roblox map Anime Ranger Anime Last Stand และ Anime Vanguard หรือ map อื่นๆอีกมากมายนะครับ และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทเลยเนี่ย วันนี้ผมขอนำเสนอครับ UG Phone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆนั้นฟาร์มได้อย่างง่ายมากยิ่งขึ้น UG Phone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นระบบคลาวด์มือถือเครื่องหนึ่งสามารถฟาร์มได้แบบ auto farm ทั้งวันทั้งคืนเลยครับถึงแม้ว่าทุกคนนั้นจะปิดมือถือหรือว่าปิดคอมไปแล้วก็ตาม หรือจะไม่มีเน็ตก็ตามนะครับซึ่งตัวเกมนั้นก็จะยังฟาร์มให้เราอยู่ด้วยเช่นกันครับซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับที่น้องๆเพื่อนๆทุกคนเนี่ยอยากจะเปิดมือถือทิ้งเอาไว้แต่ว่าก็กลัวแบตมันจะเสื่อมเนี่ยหรือว่าจะเปิดคอมทิ้งเอาไว้แล้วก็กลัวที่มันจะเปลืองค่าไฟ หรือก็คือเปลืองเงินของพ่อแม่ด้วยเช่นกันนะครับโดย UG Phone เนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆครับซึ่งราคาเริ่มต้นเพียงวันละ10 บาท ถ้าใครสนใจนะครับอยากจะดาวน์โหลด UG Phone ลงไปที่ใต้คลิปเลยนะครับลงไปโหลดที่ใต้ description ได้เลยแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดนะครับ JEJEJE เพื่อรับส่วนลดอีก 20 บาทด้วยนะครับ StarBux คิดถึงร้านฟาร์ม map Roblox และบริการเติม pass คิดถึง StarBux เห็น teaser กันไปแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ว้าวหรือเปล่าสำหรับ Anime Ranger X ที่จะอัปเดตเข้ามาเป็น Golden Wind Requiem นั่นเองนะครับ หรือว่าตัว map ของโจโจ้นั่นเองอะเนาะก็แน่นอนครับ ใกล้จะเข้ามาแล้ว เขาบอกว่าอัปเดตภายในสัปดาห์นี้หมายความว่าวันนี้เนี่ยก็วันที่ผมอัดคลิปเนาะก็คือวันที่ 6 ไม่ใช่วันที่ 11 เดือน 6นะครับตามนั้นเลยภายในสัปดาห์นี้หมายความว่าไม่พฤหัสก็ศุกร์ก็เสาร์ก็อาทิตย์แต่ผมคาดว่าน่าจะไม่เสาร์ก็อาทิตย์นั่นเองครับเรียกได้ว่าตัวเกมใช้เวลาเตรียมการประมาณ 1 สัปดาห์หลังจากที่ตัวเกมมีการอัปเดตเจ้าตัว เทพเงาไปนั่นเองเนาะแต่สำหรับผมเนี่ยหลังจากเทพเงาที่อีเวนต์มันหายไปแล้ว มันเหมือนถอยหลังลงกลับมาเป็นอัปเดตที่ 1 ยังไงอย่างนั้นเลย ซึ่งผมเองพูดตามตรงว่าไม่ได้เล่นไม่ได้จับเลยนั่นเองละกันเนาะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกครับสนุกเราเล่นครับไม่สนุกเราก็แค่พอแล้วก็พักรอดูเกมอัปเดตต่อไปนั่นเองครับและแน่นอนครับในอัปเดตเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับพามาดู sneak กันหน่อยละกันนะครับก่อนที่เราจะไปพูดถึงตัวคลิปเนาะว่ามีอะไรให้เราว้าวบ้างนะครับแน่นอนเลยตัวเกมเนี่ยก็จะมีตัวเรียกว่าเป็นโลโก้ map โลโก้เกมละกันนะครับผมนะตามนั้นเลยนะฮะพามาดูกัน ก็เป็นตัว Ranger Anime นะครับผมนะนี่เลย Ranger X นั่นเองครับเป็นตัวอย่างพุชชี่แล้วก็เป็นตัวเรียกว่าเป็น stand ของพุชชี่ละกันเนาะแล้วก็จะมี map ต่างๆนานาเนี่ยให้เราดูหลังจากที่ มีการปรับเปลี่ยนมาเล็กๆน้อยๆเนี่ยตั้งแต่ต้นและตั้งแต่เป็นโจโจ้เป็นพุชชี่เป็นอะไรเงี้ยให้เราได้เห็นมีคีระโยชิคังเงะมีคิลเลอร์ควีนใช่ไหมมีอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็จะมีการโชว์ อะไรดีอะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับไม่ได้เข้ามาดูและเอามาดูกันน่าจะเป็น skill ของพุชชี่ปะน่าจะประมาณนั้นนะครับแล้วก็จะมีการ spoil เรียกได้ว่าอันนี้ผมดูไปแล้วแหละแต่เหมือนแบบค่อนข้างเกรียนนิดนึงนะฮะแล้วแต่คนชอบแล้วกันเนาะแต่ผมรู้สึกว่ามัน <laughs> ค่อนข้างที่จะ harassment นิดนึงแต่แล้วแต่คนชอบเนาะมันจะดูทะลึ่งทะลึ่งหน่อยอะประมาณนั้นก็ดูขำๆฮาได้นะครับประมาณนั้นเนาะก็เรียกได้ว่าเล่นกับหัวของเจ้าตัวพุชชี่นะครับประมาณนั้นเลยนะ stand ของเขาไม่รู้ว่าจะเก่งจะโหดอะไรยังไงและไอ้เจ้านี่คืออะไรไม่รู้อ่ะอันนี้ไม่รู้จริงแล้วก็เหมือนจะเป็นโปเกมอนมาไม่รู้เหมือนกันนะครับแล้วก็จะเหมือนกับว่าจะมีเรื่องของการที่จะquality of life ในอนาคตนะครับมีการ fix นะครับหรือว่า config กับตัว stat ได้ครับว่าเฮ้ยเราต้องการจะเก็บ stat ไหนไว้บ้าง stat ไหนไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มเป็นที่ O O บวก O ลบอะไรอย่างงี้เลยก็ถือว่าเป็น quality of life ที่ค่อนข้างดีนะครับเหมาะกับคนที่แบบเฮ้ยลุ้น stat กันไปยาวๆยืนไปยาวๆเลยนี่น่าสนใจนะครับและแน่นอนเลยก็จะมีเรื่องของนะครับเห็น map เลยอันนี้น่าจะเป็น map ที่ 3 บ้างที่ผมไม่ชัวร์เนาะที่แบบไปต่อสู้กับดีโออะไรเงี้ยหรือเปล่าวะหรือว่า นึกไม่ออกเหมือนกันเอาว่าเดี๋ยวเข้าไปดูอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะเหมือนจะเป็น Steel Ball Run ป่ะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันใช่ Steel Ball Run ป่ะวะ Steel Ball Run ดิใช่ป่ะนะตามนั้นเลยนะแต่ผมไม่เคยดูนะภาคนี้นะครับแล้วก็เหมือนจะมีเป็นเมืองอะไรเล็กๆน้อยๆนิดหน่อยอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไรยังไงนั่นเองนะครับ และแน่นอนครับเขาก็มีการถามว่า This is India นู่นนี่อะไรเงี้ยแต่ว่าตัวละครที่โผล่มาใน sneak ตอนแรกๆเนี่ยมันก็มีอยู่เท่าที่เราเห็นแล้วนั่นเองป่ะแต่แน่นอนที่ผมพูดถึงตรงเนี้ยผมจะไม่ได้ดูคลิปเลยนะที่ให้ดู trailer ไปก่อนเพราะผมตัดไปให้ดูเดี๋ยวเราจะมาดูพร้อมกันครับว่า reaction ของผมเนี่ยมันเป็นยังไงเป็นอะไรยังไงนะครับแล้วผมสนใจและผมว้าวตรงไหนแล้วมีจุดตรงไหนที่เราต้องมาแบบวิเคราะห์กันบ้างหรือเปล่าเดี๋ยวเราดูพร้อมกันครับซึ่งแน่นอนครับ announcement เนี่ยมีการปล่อยออกมาแล้วตอน 2 ทุ่ม 53แล้วผมอัดคลิปประมาณ9ไม่ใช่9ดิต้องเรียกว่า3ทุ่ม ประมาณนั้นป่ะเราดูกันครับว่าตัวเกมมีอะไรยังไงบ้างนะครับป่ะ let's go ดูเลยผมขออนุญาตปิดเสียงนะฮะเดี๋ยวมันจะมีเสียงลิขสิทธิ์อะไรไปเนาะเปิดมาก็เป็นจูโนโนจูบาน่านะครับต่อสู้กับตัวละครอย่าง ไอตัวที่ผมจำชื่อไม่ได้ว่ะตัวร้ายของภาคอะ จำชื่อไม่ได้จริงๆเดวโลป่ะใช่ไหมน่าจะเดียโบโลเดียโวโล ประมาณนั้นเนาะแล้วก็เป็นตัวละครตัวนี้ ต่อสู้กันในโคโลเซียมนะครับ แล้วมันต้องต่อสู้จริงๆหรออันนี้เหมือนจะเป็นการหยุดเวลาหรอ Requiem หรอ นะฮะ แล้วคือยังไงอะ แล้วคือยังไงต่ออะ เฮ้ยคีระโยชิคังเงะหรอใช่หรอมันโผล่มาในนี้หรอ ใช่ป่ะไม่ใช่ดิ ดูผิดตัวอ้าว to be continue เฉยนะฮะตามนั้นถ้าเอาเพลงนี้ขึ้นมาเปิดก็น่าจะโดนลิขสิทธิ์กันยับๆเลยนะผมคิดว่านะเพราะว่าผมน่าจะลบเสียงในตอนคลิปไอ้นี้ไปด้วยเอ้าจบแค่นี้เหรอ ผมนึกว่าจะมีอะไรมากไปกว่านี้เวรกรรม นะครับอย่างพัง นึกว่าจะมีโชว์ดงโชว์ด่านแต่ว่าเป็นคลิปในการเปิดตัวตัวละครเหรออันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันเนาะอาจจะเป็นแบบหาตัวละครไหมเป็น limited เหมือนยูตะเหมือน ตัวอะไรพวกนี้ป่ะอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่โดยรวมแล้วก็ยังเป็นนิดเดียวที่ให้เราได้เห็นเนาะ ยังคง AFK ต่อไปเรื่อยไหมอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับตามนั้นเลยนะแต่ก็ดูน่าสนใจดีนะครับก็ดูน่าสนใจดีว่าจะเป็นอะไรยังไงซึ่งอัปเดตภายในสัปดาห์นี้น้องๆคนไหนว้าวกันบ้างไหมอ่ะผมเองก็ไม่รู้จะต้องวิเคราะห์อะไรกันกับคลิปนี้เลยเพราะว่าไม่มีอะไรให้วิเคราะห์เลยนะครับก็รอดูกันภายในสัปดาห์นี้ยังไงก็ยังคงเล่นอยู่เหมือนเดิมนะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะยังคงเป็นแบบที่ยัง AFK เรื่อยๆหรือเปล่าเพราะถ้ายังเป็นอย่างนั้นอยู่ดีสุดท้ายแล้วมันก็จะเหมือนทุกๆช่องครับตอนนี้ที่แบบสุดท้ายแล้วเขาไม่ได้ live stream กันเลยเนาะเพราะว่ามันไม่มีอะไรแล้วก็จะไปไลฟ์แบบปลูกพงปลูกผักอะไรเงี้ยเพราะมันจะมีไลฟ์ทำมากกว่านะครับตามนั้นสำหรับผมเองก็จะมีเกมอีกหลายเกมที่รอเล่นอยู่นั่นเองอะเนาะก็เป็นเกมไม่เหลี่ยมซะเยอะด้วยช่วงนี้นะครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งอย่างที่เคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้ก็จะเป็นตัว Anime Rising นะครับที่ใกล้จะเปิดแล้วเห็นปะ Release June 14แต่เดี๋ยวนี้จะมีคลิปต่างหากออกมาจริงแล้วกันเอาเป็นว่าคลิปนี้สำหรับการเปิดตัวนะครับหรือว่าตัวเกมเนี้ยมันก็ใกล้แล้วสำหรับตัว Anime Ranger X ใกล้อัปเดตแล้วนึกว่าจะมีอะไรมากกว่านี้เถอะเอ้ยไปจบแล้วประมาณนี้แล้วกันขอบคุณทุกคนมากนะที่เข้ามารับชมยังไงก็เจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับเกมนี้ยังไงใครที่ยังเล่นอยู่นะครับหรือว่าทุกคนคิดเห็นยังไงกับแบบนี้ก็ลองคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปดูแล้วกันนะครับว่าเฮ้ยยังน่าสนใจอยู่ไหมยังสนุกอยู่หรือเปล่าผมยังฟาร์มอยู่เลยครับพี่หรืออะไรเงี้ยก็ลองพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์แล้วกันหรือว่าใครที่มีความคิดเห็นอะไรต่างๆนานามากมายก็ลองพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์แล้วกันเพราะว่าตัว dev เกมเนี่ยเขาอ่านคอมเมนต์นะเข้าใจป่ะผมก็อยากให้น้องๆลองไปแสดงความคิดเห็นดูว่าเฮ้ยเราคิดเห็นยังไงกับเกมอยากให้เกมปรับปรุงตรงไหนอะไรเงี้ยผมว่าคือก่อนหน้านี้ทำคลิปเกมนี้ไปแล้วนิดนึงใช่ป่ะแล้ว dev เขาก็เข้ามาพิมพ์อะไรเงี้ยซึ่งผมว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นเสียงตอบรับที่ดีนะกับน้องๆผมคิดว่าน้องๆก็ลองคอมเมนต์ไปที่ใต้คลิปดูแล้วกันเผื่อ dev เขาเข้ามาอ่านเขาจะได้แบบเอ้ยเอาไปเป็นแบบ แบบเขาเรียกว่าเอาไปเพิ่มการตัดสินใจหรือว่าไปทำให้แบบมันดูน่าสนใจมากขึ้นกว่านี้ผมว่าน่าจะมีประโยชน์นะครับกับ dev map เนาะอ่ะเอาว่าประมาณนี้แล้วกันครับคลิปไม่มีอะไรเลยสำหรับผมก็รอดู ตัวคลิปที่มากขึ้นกว่านี้หรือว่ารูปแบบเกมแล้วกันหรือไม่ก็รอดูตอนเกมเปิดอีกทีนึงแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมปะเจอกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ